เขาสั่งมาเยอะนี่แสดงว่าต้องขายได้
คือก็เอา
อันนี้คือ50 บาทใช่ไหม50 บาท ขาย50 บาท อันนี้ขาย100
แล้วเด็กต้องเอาเป็นทำคดีด้วยเด็ก ได้ครับได้ครับเด็กไปยุ่ง ยุ่งตาย
อันนี้คือน้ำครับ160ครับ
หลากสีหลากรสชาติเลยนะ
แล้วก็เฉียบพลัน คือบางทีใช้อยู่ถ้าเกิดคนที่แพ้หรือเป็นปัญหาเนี่ย ค่อนข้างจะไวมาก แล้วตัวสารเนี่ยมันคุมไม่ได้ตัวสารที่เป็นน้ำยา บางบริษัทมันก็ใส่อะไรมาเยอะแยะสารแต่งกลิ่นแต่งสีค่อนข้างจะเยอะ
เอาน้ำเย็น
อยู่ในร้าน อยู่ในร้าน
ดูดไม่เป็น
นี่ ไม่ต้องหักเดี๋ยว
ไป นิว
เอานี้ใส่ถุงลง นี้ใส่ถุง
พูดไปทำนองนั้น
ครับ
เป็นอยู่จังหวัดอื่นด้วยนะ
เดี๋ยวลองเช็คกับนมแล้วก็ ลงในรายละเอียดตรงนั้น
10 11 12
เทียน กาฟุ้ง
19 2นับเดียวใจกินข้าวปะ หัวยาต่ออยู่นี่น้ำยานี่น้ำยา อันนี้ก็น้ำยาหัวต้อมกัน
คนจะใส่คำว่าอะไร
อ๋อนี่มัน นี่เป็นอย่างนี้
ไหนดู จะได้รู้จัก
ครับ นี่มันก็จะดูดได้เลยดูดทางนี้ได้เลยดูดจุดแล้วก็ดูดได้เลยไอ้พวกนี้ก็เหมือนกัน